สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้องเที่ยงนี้กะอากาศสลึมสลือนะครับคืบมาเหมือนฝนจะมาแล้วครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวแม่ลูกกับงัวแม่สาวครับมาอยู่กับป้าเดงครับสวัสดีครับป้าเดงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มือนี้ครับมีมาแบ่งปันสามตัวเนาะป้าเนาะ
จ้า สามตัว
ตอนหน้าพี่น้องนี่แม่เพิ่นทองแล้วเด้อพี่น้องรักสองครับประกันทองแม่เพิ่น
จ้า
พิกัดอยู่บ้านห้วยงูเหลือมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอาจติคึมแน่แดดบ่มีดอกครับมือนี่เบิดมือนั่นละเนาะป้าเนาะ
จ้า
อ่ะแม่สาวกะหมื่นเดียวเพิ่นห้องพี่น้องเลยถือว่าเอามาไทยชีวิตซื่อๆนะครับพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องปุ่นนะครับเพิ่นห้องไว้หมื่นหนึ่งไกลๆกับทรงไห้คือเก่าเนาะป้าเนาะ
จ้า
อ่าเบิ่งแม่ลูกกันครับพี่น้องครับอ่าชุดแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่ท้องสองเดือนตัวท้องแล้วมั้งครับป้า
จ้า ตรวจแล้วค่ะ
อ่าประกันท้องเนาะ
จ้า ประกัน
เปิดจักบาทครับป้าครับ
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเป็นราคาประกันท้องแม่เป็นครับพี่น้องตัวท้องแล้วมั้งครับ
จ้า ตรวจแล้วเรียบร้อย
ตัวต้นใดครับมือใด
ตรวจเมื่อวานนี่ค่ะ
เมื่อวานสองเดือนบ่
จ้า สองเดือน
อ่าพี่น้องแม่สูงอะไรครับ
ร้อยสามสิบห้าค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องเป็นงัวลูกแรกครับลูกที่สองในท้องลูกกสิบไว้สี่เดือนเนาะแม่เนาะป้าเนาะไว้วันสี่เดือนนะครับนั่นเพิ่นตื่นรถไถเด้อ <laughs> เพิ่นได้สตาร์ทรถไถอ่าเศร้าเก้าส่งฟรีกิโลป้า
ร้อยกว่าก็ไปคือเก่าค่ะ
เอาร้อยกว่า
<laughs>
ร้อยห้าสิบเป็นประมาณนี้เนาะสองหมื่นเก้าพี่น้องแม่ลูกลูกแม่แม่ติดท้องสองเดือนนะครับตัวท้องแล้วดวนตะเศร้านะครับประกันท้องแม่เพิ่นเพิ่นสมยังมากครับแม่เพิ่น
แม่น สมโตค่ะ
สมโตบามันเท่านี้เนาะ
จ้า
นี่ครับลูกเพิ่นกสิมีข้อไล่มีหนาไล่ตามภาพเด้อพี่น้องตัวนี้ก็จะก็สมโตมานะครับอาจจะเป็นคนละพรละแต่ว่าเนื้อหนังดีแห้งแม่หนาโหนกดีคลิปหูดำจมูกดำวสีแวงครับเป็นงัวโบดพี่น้องควันจับจมูกนางทับนะครับลูกแหลกสูงร้อยสามสิบห้าทกถอนประกันให้สิบห้าหมื่นนะครับเนาะเอานะครับพี่น้องส่งฟรีร้อยห้าสิบโลอ่ะเพจดำพ่วงห้างดำนะครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับโคมนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่ทองสองเดือนประกันทองแม่ครับน้องเพิ่นติดกับแม่นี่ครับพี่น้องเพิ่นเรียนไปหากันเมื่อกี้เนี่ยเอามาผูกไว้ไกลกันแล้วแม่นี่หมื่นหนึ่งจะเบิ่งกันนะครับเอานะครับนมแม่เพิ่นซีเต่าครับเล็บกว่าเท่าปกตินะครับส่งฟรีร้อยห้าสิบโลแม่สูงร้อยสามสิบห้านะป่าเนาะ
จ้า
ห้องซอกเก่าครับราคานี่ต่อรองได้ต้องบอกว่าแม่เพิ่นงามนะครับเด้อแม่งามงามเครื่องโบดครับเรียมโตดีนะครับลูกก็หน้าหนาแต่มีข้อไล่แกบ่เป็นยังครับพี่น้องครับเนื้อหนังดีอยู่เครื่องโบดอยู่แดดออกแล้วซอกเก่าสองหมื่นเก้าพันครับเพจดำพ่วงหางดำแม่พนมสีเต่าน้ำนมดีครับประกันท้องนะครับราคานี้ประกันท้องอ่ะโทรมาหาป้าแดงเด้อนี่ครับควันจับจมูกนังทับโอ้มาสร้างแดดออกครับป้า
<laughs>
อ่ะเรียกว่าเท่าปกติครับทายไปทายมาแดดออกออกข้าวนึงนี่ครับกินเก่งมาปะ
เก่ง
เก่งไล่เตะ
แม่น
ผมว่ามันพี่แห้งได้พี่น้องมันอ้วนสมบูรณ์ดีนี่ครับน้ำนมก็ดีดีงอลูกแรกครับลูกสองในท้องเป็นชุดแรก นะครับสองหมื่นเก้าพัน นะครับน่าสนใจลูกตัวแม่และก็แม่ที่ทอง ตรวจทองให้เรียบร้อย
จ้ะ
นี่ลูกเพิ่นลูกเพิ่นก็หนาหนาเนาะ
แม่น
ดำนมผลผล นี่ครับใส่คุ้มให้เรียบร้อยได้พี่น้องครับใส่คุ้มให้เรียบร้อยแล้วหอมหลังพุ่นละเพจดำพ่วงห้างดำนะครับ สองหมื่นเก้าพันอ่ะต่อไปกับเบิ้งเลยครับพี่น้องครับเป็น อ่าแม่สาวพี่น้องแม่สาว นี่ครับเปิดจากบาทก็ปะ
เปิดหมื่นหนึ่งค่ะ
หนึ่งหมื่น
จ้ะ
นี่คือเอามาไทยชีวิตเพิ่นซื้อมา
แม่น
นะครับพี่น้องไม่อยากเอาไปเห็ดนะพี่น้อง
แม่นบ่อยากให้เขาเจ้าไปเฮ็ดที่ตูน
อ๋อที่ต้นศาสตร์หมื่นเดียว
แม่น
บ่ไกลกระส่งให้เนาะ
แม่นบ่ไกลส่งให้ค่ะ
อันนี้ครับพี่น้องครับเอา
เพิ่นติดน้องหน่อยนี่
สู้ อ๋อถ่ายสูงอะไรครับ ดอยลอยเท่าไรลอยสักหาได้ปะประมาณเนาะ
สิประมาณนี้ล่ะค่ะ
ร้อยยี่สิบกว่าพี่น้องเพื่อมาร้อยสักหา
ค่ะกินเก่งเด้อค่ะเด้อ
ครับงัวไว้มันปีหนึ่งได้เนาะประมาณ
แม่น
หมื่นเดียว หมื่นเดียว คลิปหูดำจมูกดำเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง นี่ครับเอาเพิ่นมาผูกไว้
<laughs>
เพิ่นอาจจะตื่นผมเนี่ยเพจดำพ่วงหางดำแต่บ่ส้นบ่ยังนะครับพี่น้อง
แม่นบ่บ่ซนบ่หยัง
งัวสาวเนี่ยมันต้องมันต้องเฮาจับดูๆแล้วก็เอาหญ้าให้มันมันก็สิเศร้ามันก็สิคุ้นของเฮา นี่ครับคือพี่จ่าเอากล้องมาจี้เพิ่นได้ย่านโลดเนี่ย
ตื่นกล้อง
ตื่นครับงัวสาว มันบ่มันคือมันบ่จักเจ้าของมันอ๋อกับหูตะละ
ก็ให้จับอยู่แต่ว่าห่วงน้อง
<laughs> ห่วงตัวใด
นั่น
<laughs> มันติดกันบ่
ติดกัน
กระสันก็เอาน้ำกันแล้วพี่น้องไปเอา
ก็คือ
อันนั้นสองเก้าอันนี้หมื่นหนึ่ง
แม่น
กับพี่น้องเป็นสามเก้ายังต่อรองได้นะครับพี่น้องยังต่อรองได้ อ่ะ หรือผู้ใดพอมีเงินเด้อพี่น้องสามตัวนี่ยกเลยครับพี่น้องรักสามโทรมาต่อเอากับป้าแดงนะครับบ้านห้วยงูเหลือมตำบลนาหวะอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จ้ะ จ้ะ
นี่อยากไปหาอยู่ล่ะ
เรื่อง เรื่องกินน่ะเก่งโพดบางหญ้าขี้ฝุ่นมื้อวานหมู่บ่กินกินผู้เดียว
กินมันบ่
แม่นกินเบิด
โอ้โอ้โครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้อง นะครับตกถอนกับประกันให้นะป้าเนาะ
จ้า
อ่ะบ่ไกลส่งให้เพิ่นมาหมื่นเดียวพี่น้องหมื่นเดียวอันนี้ป้าเพิ่นบ่ได้หวังกำไรนะครับ
<laughs>
คือเอามา
เอาไปเลี้ยงเนี่ยค่ะ
เอามาไถ่ชีวิตเพิ่นซื่อ บ่อยากให้เจ้าไปเฮ็ดพี่น้อง นี่ครับตามจริงก็ห้องหมื่นสองหมื่นสามก็ได้อยู่ป้าว่าบ่ เอามาโหลดหมื่นเดียวซื่อๆเนี่ยหมื่นซื่อๆเนี่ยพี่น้องเพจดำพ่วงหางดำไปเลี้ยงเอานะครับ โอ้ เขาท่าเขาท่า เอาหรือเมาไปก็ได้นะครับ นี่เอามันทายางเพิ่น ไปหาหน่องติดหน่องติ เออเอาไปน้ำกันหลด <laughs> สามตัว อ่ะนะครับสนใจตัวใดโทรหาป้าแดงได้ครับพิกัดบ้านห้วยงูเหลือม
โอ้ จ้ะ
ตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับเฟซบุ๊กเดี๋ยวพี่จ่าขึ้นให้ครับคืมแล้วฝนสิมาแล้วอ่ะคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับป้าแดงขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ